ขอดูสิ่ง้ขอหน่อยได้ไหมดูเลไนะคะนี่ดูจีนก็มาแล้วนี่จินเหรอไปดูดนก่อนอะสามสบเป็นอะไรหรือเปล่านี่เหรอใช้หปดที่ี่ะไปดูันทีมันต้องไปตางังปะเราดคก่อนดีพี่ช่่กันไมได้หรือเ้